สยบข่าวเลิก ไฮโซบิ๊กสยบข่าวเลิกเชียร์อวยพรวันเกิดสุดหวานแอริณ ขยี้แรง ก่อนหน้านี้คู่ของนางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพรกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจบิ๊กธนพลเบญจรงค์กุลถูกพุ่งเป้าโยงเป็นคู่รักมาเทเลิกเงียบ เนื่องจากทั้งคู่ไม่มีโมเมนต์หวานแชร์ผ่านโซเชียลและให้เห็นเหมือนที่ผ่านมารูปคู่ล่าสุดที่ลงก็หลายเดือนมาแล้ว รวมทั้งยังพบว่าเชียร์ได้ unfollow ฝ่ายชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ไฮโซบิ๊กยังกด follow นางเอกสาวอยู่ แต่ต่อมาวงในของทั้งคู่ออกมายืนยันว่าทั้งเชียร์และไฮโซบิ๊กยังรักกันดีไม่ได้มีการเลิกราหรือมีปัญหากันตามที่เป็นข่าวแต่ที่ไม่ได้ลงรูปคู่เพราะต่างฝ่ายต่างโฟกัส การทำงานและทำหน้าที่ของตัวเองอยู่รวมไปถึงสาวเชียร์เองไม่ได้กด follow ฝ่ายชายมาตั้งแต่แรกแล้ว ล่าสุดเป็นการสยบข่าวเลิกอีกออบหลังไฮโซบิ๊กโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดสวเชียร์สุดหวานแปลเป็นไทย ประมาณว่าสุขสันต์วันเกิด ให้กับทุกของฉันอยู่ใหญ่ขอให้คุณมีความสุขในโลกนี้ หวังว่าจะเป็นอีกปีที่ดีและประสบความสำเร็จสำหรับธุรกิจและการงานของคุณเต็มไปด้วยสุขภาพที่ดีและความรักและความรู้สึกที่ดีมากมายรักคุณอยู่ใหญ่ กำลังจะซึ้งเจอคอมเมนต์ของสาวแอริณ ซึ่งเป็นเพื่อนของสาวเชียร์และเป็นน้องสะใภ้ของไฮโซบิ๊กเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าฟอลกันอย่าง 555 ทักแบบนี้เรียกว่าเบรกความหวานแทบหัวทิ่มเลยทีเดียว ซึ่งสาวแอริณก็โดนแซวด้วยว่าปั่นเก่ง